นักเรียนครูรวมถึงผู้ปกครองกำลังสนุกสนานเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวันที่ชูช่อดอกเหลืองอลามท้าแสงแดดบนพื้นที่2ไร่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านนาท่าแลลาตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลสร้างความสุขและเกิดการเรียนรู้ของนักเรียนภายใต้แนวคิดการจัดกระบวนการเรียนการสอนและการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบนหลักการความคุ้มค่าทุกตารางเมตรคือแหล่งเรียนรู้โดยแปลงทานตะวันแห่งนี้เกิดขึ้นโดยคณะครูและนักเรียนต้องการให้ทุกพื้นที่ของโรงเรียนใช้ประโยชน์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกทักษะอาชีพฝึกนิสัยความรับผิดชอบการช่วยเหลือกันการทำงานเป็นทีมและเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนแปลงทานตะวันแห่งนี้ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของนักเรียนคณะครูและผู้บริหารโดยนักเรียนแต่ละชั้นเรียนร่วมกันรับผิดชอบตั้งแต่กระบวนการแรกการพรวนดินการลงเมล็ดพันธุ์การรดน้ำการดูแลจนเบ่งบานสวยงามผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงด้านนายสนั่น หวันสมันประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านท่าแลลากล่าวว่าเดิมทีโรงเรียนแห่งนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าและทางคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะผู้ปกครองมีแนวคิดกับโรงเรียนแห่งนี้ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้กับลูกๆหลานๆให้ชุมชนของเราทุกคนพร้อมทั้งผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในโรงเรียนทุกตารางเมตรของโรงเรียนคือแหล่งเรียนรู้โดยเฉพาะพื้นที่ว่างเปล่าเราจึงได้ปลูกดอกไม้เพื่อให้เด็กนักเรียนมีความรับผิดชอบในโรงเรียนร่วมกันใช้ประโยชน์ในพื้นที่ใช้สอยเพราะโรงเรียนของเราเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่เยอะแต่ทุกตารางเมตรก่อให้เกิดประโยชน์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9
การท่องเที่ยว